เนี่ย
กูไม่รู้กูไม่เคยเล่นด่านเนี้ยกูเดินมั่ว
เฮ้ยทำไมไม่เป็นโจรวะโจรดีกว่าอีก
ตำรวจมึงเชื่อกู
ว่าเป็นโจรดีกว่า
ได้ตำรวจลุงสุด
ทำไมอ่ะ
ตำรวจลุงมึงเชื่อกูดิ
ถ้าลงลิงอ่ะเพื่อนถ้ามันเป็นลุงลิงอ่ะ
ถ้าเป็นโจรกูฆ่าระเบิด ตาย
ตำรวจควบคุมไอ้นี่ไงแบบ
เฮ้ยเปิดปกด้วย
แต่การมีพก การพกอะไรอูซี่หรือบอมหรือมีอะไรมีปะบอมอะ
บอม
ไอ้ยี่นี่เกียนอีกแล้วกูเล่นบ้างดิขอเล่นขอเล่นขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยโอเค ได้เป็นเด็กเฮียแล้ว
กำลังจะแย่งเลย
เฮ้ยมันไปข้างล่างกันแน่เลย
เอา
โดนหน้า
ตายไปแล้วไอ้สัตว์บอกแต่เล่นพวกบอมเฮีย การฝรั่งกูไม่เอาแล้ว วางแล้วไวอ่ะ
ไม่เคยเล่นเลยด่านนี้ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นโอ้ไม่เคยเล่นแต่รู้ทางหมด ไอ้เจ๊ตกใจใครวิ่งมา
เจมแม่งดวงดีไป
โอ้เปล่า
ไอ้เชี่ยมันวางระเบิดตรงไหนของมันวะเนี่ย
ข้างล่าง
แม่งไปหล่ำ ฝั่งคุ้มกันไอ้กันดิ
เอา
เออ
โอ้มึงจะมาอยู่กับกูทำไม
ขอโทษครับ ขอโทษพี่
โอ้เซ็ง
เดี๋ยวแม่งวางเอครับ ดูบี
ไปข้างล่างสองคนนี้
อ๋อเลือดกูลดเลยสัตว์เอ้ยเป็ด
นี่ไอ้ช็อตได้ยินเสียงเก่งเสียงมาก มันอยู่ไหน มันอยู่ตรงไหน ไม่รู้เดี๋ยวโดนกูหลอก
เสียงโอเออยู่ตรงไหนวะ
ข้างล่าง
โอ้โหสองตัวเลยพ่อเอ้ย
โอ้ย เฮ้ยมึงชนะ
เฮ้ยกูเหลือแบบสองนัดสุดท้ายนะเว้ยกูกำลังจะแบบจะเปลี่ยนแม็กเลยที่จะตายพอดี
ไอ้ปีแมนนี่มันเป็นอะไรของมัน
พีแมน
ปีแมว
ใคร ใครอะ
นี่แอบมุมเดิมครับพวกกูได้ยินเสียงครับ
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยโยนซีไฟไปเลยไม่กระเด็น
นี่ไอ้ช็อตไอ้ช็อต
อยู่ตรงไหน
นะวางแล้วบน ข้างบนอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
มึงเชื่อกูดิไงมันก็ต้องลงล่าง
ไอ้เกียร์มันทำอะไรวะ นี่ไง
เฮ้ย
<laughs> ไม่เห็นไงวะ
ว่ามันแรงอยู่จังวะ
ข้างหลัง
โอ้
เจม
โอ้เรื่องโลกไอ้เกมเรื่องโลกมึงสักกินมันก็ตายแล้ว
เกมโห ตายเปล่า
ถ้าแนะนำนะ ซื้อแบบพวกที่เติมมาเล่นเถอะ ไม่ต้องเล่นหรอกไอเนี่ย
จังคอมมั่งดิ
ไประเบิด
แตกไปไอ้เหี้ยหมันไส้เอ้ยสองตัว สามสามสาม
เก่งปะล่ะ ขอบใจเจม
เยี่ยม
ยอด
ยังไม่ทัน
เจอกูเหมาสาม
ไอ้กู
ยังไม่ทัน
เจอกูเหมาสามไป
เจม
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องสลับข้างเลย
เฮ้ย มาเป็นเพื่อนคนหนึ่งตรงเนี้ยมันชอบขึ้นมา
ไป
ไม่มีใครฟังกูเลยซ่า ดี
อ้าวเพลงกูนึกว่ามึงตาย
ดีดีดี
ขาด
จัง
ลอยลอยเชีย
ขาดแม่ง ขาดแม่งเลย
โหด เอ็ด
ใครเดินมากับกูวะ เสียงดังจัง
เมื่อโดนโอเอ วันว่าแค่ว่า ระเบิดไปเลยนะลากเลยอะไรก็ได้
เอ้ยไม่เอาเหลือกูคนเดียวนะเว้ยสัส
มันเหลือคนเดียวแล้ว กูว่าอยู่ข้างล่าง
ลงสิครับ
กูว่าอยู่ข้างล่างเหรอ
ปล่อยมึงดูบนไปก็ได้
ลงมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่มัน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 เออ
โอ้
โอ้ยมันกระจอก
ไอ้เหี้ย เห็นตีนอย่างนั้น
ไม่แย่งไม่แย่งเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ดีนะไม่แย่งกูอะ
ให้กูฆ่าหอยหอดวะแล้วไม่ตายแล้วกันเดียวโห
โอเค
ตอนนี้ชื่อเคโลโลกูต้องการ
กูรอ
ดูให้ตายเพชรเลย ไปมาแล้วมากลางมา ไปล่างกันปะวะ
เสียงใครเดิน
เอ้ยกูอยู่ล่างแล้วกูอยู่ล่างแล้ว
ตอนดูคนนะกูถนัดบนกูถนัดล่าง เฮ้ยใครยิงกูวะ
ก็บนว่ะ
ใครยิงกูวะใครยิงกูวะใครยิง
ล่างแทบไม่มีเลย
ข้างหลังเพื่อนกูหลังเพื่อนกูหลังเพื่อนกูเฮ้ย
เอ้ย ขอตัวหนึ่ง
ทางหน้ากูทางหน้ากู เอ้า
เอ้ยขอตัวหนึ่งดิ โอ้โหอะไรวะ
หมด หมด
กลับกลับกลับ สลีปดิสลีป
สลิปสลิป